สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Samsung Galaxy Tab S หก Lite นะครับสำหรับคนที่อยากได้แท็บเล็ตพร้อมปากการาคาไม่แพงตัวนี้รับรองตอบโจทย์แน่นอนไปชมรีวิวกันเลย สำหรับ Samsung Galaxy Tab S หก Lite นะครับตัวนี้เนี่ยเปิดตัวหลังจาก Tab S หก ตัวปกติเพราะว่าเป็นรุ่นราคาประหยัดเลยนะครับผมว่ามันมาแทนพวก Tab A เลยนะตัวนี้จุดเด่นก็คือขายพร้อมกับปากกาในราคาตัวนี้นะครับเริ่มต้นรุ่น Wi-Fi เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ตัวรุ่น สี่จี นะครับใส่ซิมได้ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่ารุ่นที่เราได้รับมาเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับแตกต่างกันแค่ไอ้ตัวนี้ใส่ซิมไม่ได้แค่นั้นเองนะครับสำหรับหน้าจอของ Galaxy Tab S หก Lite ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสี่ นิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่ สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะแล้วก็ตัวนี้ชิปประมวลผลของเขาเป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง นะครับมันจะแตกต่างจากตัว Tab S หก ที่ราคามันค่อนข้างสูงกว่าตัวนี้เป็นรุ่นลดสเปคลงมานะครับตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากได้แท็บเล็ตนะตอบโจทย์ความบันเทิงระดับหนึ่งแล้วก็เน้นการจดเป็นหลักเพราะว่ามันแถมปากกา S Pen มาให้นะครับ แรมในตัวเครื่องนะครับเป็นแรม สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะตัวนี้มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีพอร์ตเชื่อมต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้นะครับ ส่วนพอร์ตในการพอร์ตชาร์จในการถ่ายโอนข้อมูลเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วก็ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์นะแล้วก็แบตเตอรี่ในตัวเครื่อง เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตสเปคมาตรฐานนะครับใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานด้านกล้องนะครับตัวนี้กล้องหลังจะมีกล้องหลังตัวเดียวแล้วก็กล้องหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับมีกล้องทั้งหมดสองตัวกล้องหน้าหนึ่งกล้องหลังหนึ่งเท่านั้นเองนะครับบอดี้เป็นอลูมิเนียมนะครับข้อค่อนข้างแข็งแรงทนทานน้ำหนักตัวเครื่องประมาณสี่ร้อยกรัมหน่อยๆนะครับก็ถือว่าพกพาสะดวกอยู่นะขนาดตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับมาตรฐานของแท็บเล็ตหน้าจอ สิบจุดสี่ นิ้วนั่นเองนะครับพูดถึงตัวเครื่องของ Tab S หก Lite กันเล็กน้อยนะครับตัวนี้เนี่ยขนาดตัวเครื่องจะประมาณเนี่ยดูที่มือผมนะครับเวลาถือเราสามารถถือแบบนี้ได้แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความกว้างประมาณหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังพอจะถือได้มือมือของผู้ชายเนี่ยได้อยู่นะครับประมาณนี้ก็ถือหรือว่าจะถือแบบนี้ก็ได้ตัวเครื่องเนี่ยนะครับจะเห็นว่าขอบหน้าจอเขาจะมีขอบหน้าจออยู่ไม่ได้แบบเป็นขอบบางแต่ว่าการมีขอบแบบนี้สำหรับแท็บเล็ตเนี่ยมันผมว่ามันเหมาะสมกับการถือใช้งานแบบมือเดียวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกมือนึงเอาไว้จดนะตัวนี้ลำโพงเป็นลำโพงคู่ที่ปรับจูนโดย เอ เค จี นะครับเสียงลำโพงค่อนข้างดังแล้วก็มีมิติมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวตัวเสียงลำโพงนะครับจะขึ้นให้ฟังว่ามันให้ความดังแล้วก็ให้มิติเสียงประมาณไหนนะครับก็ไปรับฟังได้เลย
ไม่ว่าจะสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน
สำหรับตัวปากกา S Pen นะครับที่ bundle มาให้ในตัว Tab S หก Lite เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันไม่มีตัวที่เสียบปากกาเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วเพราะว่าตัวปากกามันค่อนข้างมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูเป็นปากกาจริงๆมากขึ้นนะครับส่วนวิธีการเก็บก็คือจะแปะไว้บริเวณด้านข้างแบบนี้นะครับการแปะปากกาไว้ตรงนี้ไม่ได้เป็นการชาร์จแต่อย่างใดเพราะว่าตัวปากกา S Pen ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟนะครับนี่เป็นหนึ่งในข้อดีแล้วก็เป็นจุดแข็งของ S Pen เลยก็ว่าได้นะตัวนี้รองรับตัว Air Command แล้วก็รองรับแรงกดไปอยู่ที่ประมาณ สี่พัน จุดนะครับก็ถือว่าเป็นปากกาประมาณสัก Galaxy Note เก้า ประมาณนี้เลยนะครับ ตัว Air Command ใช้ได้โดยการจ่อที่หน้าจอแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ แน่นอนว่ามันมีปุ่มกดข้างๆปากกา S Pen เนี่ยทำให้มันรองรับการใช้งานการจดแบบที่หน้าจอดับอยู่ได้ด้วย โดยวิธีการก็ง่ายๆนะครับ ให้เราขณะที่หน้าจอดับอยู่ต้องการจดบันทึกแบบเร่งด่วนนะครับ สามารถกดที่ตัวปากกาหนึ่งครั้งแล้วก็เขียนลงไปที่หน้าจอได้เลยนะครับนี่ ก็จะเป็นการบันทึกแบบที่หน้าจอปิดอยู่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวปากกา S Pen ของ Tab เอส หก Lite เนี่ยนะครับยังออกแบบมาอย่างที่บอกไปว่ามันมีแรงกดรองรับแรงกดสูงถึง สี่พัน แรงกดเนี่ยนะครับมันสามารถไปใช้วาดภาพก็ได้นะครับ วาดการ์ตูนวาดภาพ หรือว่าจะเป็นการจดงานสบายๆ หรือว่าแม้แต่เป็นการคอมเมนต์งานนะเราสามารถ capture หน้าจอแล้วก็ใช้ตัวปากกาตัวนี้แก้หรือว่าวงอะไรพวกนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องของการปลดล็อกตัวเครื่องนะครับ Tab เอส หก Lite ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเลยนะครับ ไม่มีการปลดล็อกลายนิ้วมือ แต่ว่าตัวนี้สามารถปลดล็อกตัวเครื่องด้วยการสแกนใบหน้าได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากทีเดียวในการสแกนใบหน้านะครับ ต่อให้เป็นพื้นที่แสงน้อย ตัวหน้าจอก็จะเร่งแสงขึ้นมาเพื่อที่จะปลดล็อกใบหน้าเราได้ด้วยนะครับพูดถึงหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอตัวนี้อย่างที่ได้รู้กันแล้วว่ามันไม่ใช่หน้าจอแบบ Super AMOLED นะ เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ความละเอียดที่ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วความคมชัดในการรับชมภาพยนตร์หรือว่าในการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าก็เป็นความละเอียดหน้าจอที่รับได้นะในในในการใช้งานในยุคปัจจุบันนะครับ รวมถึง การดูพวกภาพยนตร์ต่างๆ เช่นดู YouTube ดู Netflix พวกนี้สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ตัว Tab เอส หก Lite รองรับการรับชม Netflix แบบ Full เอช ดี ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีตัว เอช ดี อาร์ เข้ามานั่นเองนะครับ ในการรับชมภาพยนตร์ถือว่าโอเคเลยเสียงที่ให้ก็ค่อนข้างดังทีเดียวนะครับ เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับคนที่อยากได้แท็บเล็ตสำหรับการ entertain แล้วก็ในราคาที่หมื่นนิดๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ด้านระบบปฏิบัติการนะครับ Samsung Galaxy Tab เอส หก Lite นะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ นะแล้วก็ครอบด้วย One ยู ไอ สองจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของทาง Samsung นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวฟีเจอร์ต่างๆ มันจะมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลูกเล่นที่เหมาะกับการเป็นแท็บเล็ตในมุมของผมก็คือการทำ Pop Up นะครับแอป Pop Up อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นสมมุติว่าในการทำงานเนี่ยหน้าจอ สิบจุดสี่ นิ้วเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้งานหน้าจอได้หลากหลายมากกว่าการที่เปิดหนึ่งแอปนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าผมต้องการ เปิดเว็บไซต์ไปพร้อมกันดู YouTube ผมสามารถทำได้นะครับ โดยการเลือกไปที่ตัว Pop Up ทำให้ YouTube เป็น Pop Up นะครับ เป็นจอเล็กๆ แบบนี้ สามารถอ่านคอมเมนต์ก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ผมก็สามารถเปิดเว็บไซต์เล่นเว็บไซต์ไปได้ด้วย มันจะทำให้การทำงานค่อนข้าง flow มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือแม้แต่การทำงานร่วมกับ Smart Device อื่นๆของทาง Samsung นะครับ Tab เอส หก Lite เครื่องนี้รองรับฟีเจอร์ในการโทรและส่งข้อความจากมือถือเครื่องอื่นถามว่าเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าผมมีสมาร์ทโฟนของทาง Samsung นะครับ รุ่นนี้ Samsung Galaxy เอส สิบ Plus นะครับ เครื่องนี้เนี่ยผมล็อกอินตัว Samsung Account ไว้เหมือนกันทั้ง Note สิบ Plus แล้วก็ตัว Tab เอส หก Lite นะครับ ผมสามารถใช้ Tab เอส หก Lite เครื่องนี้นะครับ รับสายโทรศัพท์ รับ message หรือว่าส่งข้อความหรือว่าโทรออกผ่านตัวนี้ได้เลยที่ Note สิบ Plus ของผมเนี่ยวางไว้เลยวางทิ้งไว้เลยนะครับผมผมกำลังทำงาน หรือว่ากำลังดูภาพยนตร์ผ่านตัว Tab เอส หก Lite แล้วมีคนโทรเข้ามานะครับ ผมสามารถกดรับสายผ่านตรงนี้ได้เลย หรือ ผมกำลังใช้งาน Tab เอส หก Lite อยู่แล้วผมต้องการโทรศัพท์ออกไปนะครับ สามารถกดโทรศัพท์ผ่านตัว Tab เอส หก Lite แล้วมันจะไปใช้เครื่องนี้โทรออกไปแต่ว่าเราสามารถ operate จากตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าในการคุยโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่สามารถโทรแนบหูได้ เพราะว่ามันไม่มีตัวไมค์ไม่มีตัวลำโพงตรงนี้ มันจะเป็นการโทรแบบเปิด speakerphone หรือถ้าเกิดใครต้องการความเป็นส่วนตัวสักหน่อยนะครับ แนะนำให้เสียบหูฟังตัว Small Talk นะครับ สามารถใช้งานได้แทนกันได้เลยนะครับ มันเลยทำให้การทำงานระหว่างสอง device เนี่ยดูสะดวกแล้วก็ดูไร้รอยต่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่การเล่นเกมนะครับหลายๆคนซื้อแท็บเล็ตมานอกจากความบันเทิงในเรื่องของการรับชมวิดีโอในการทำงานในการดูเว็บไซต์แล้วนะครับ ในการเล่นเกมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะ เพราะว่าแท็บเล็ตเป็นตัวอะไรที่มัลติมีเดียมาก ตัวนี้นะครับชิป Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง RAM สี่ นะครับ สเปคมันจะดูใกล้เคียงกับพวก เอ ห้าสิบ ใช่ไหมก็ในการเล่นเกมถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างที่มันจะลื่นไหลขนาดนั้นนะครับ ในการเล่นเนี่ยผมทดสอบกับเกมที่มันเหมาะกับเล่นบนแท็บเล็ตอย่างพวกเกม Asphalt เก้า พวกนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ส่วนเกมอย่างเช่นพวก อาร์ โอ วี หรือ พับ จี อันนี้อยู่ที่คนถนัดเลยนะ แต่ส่วนตัวผมเล่นบนแท็บเล็ตผมว่าจอมันใหญ่เกินไปที่จะ operate นิ้วเยอะๆนะครับ มันทำให้เมื่อยมือผมก็เลยไม่ได้เอามาเล่นในส่วนตรงนั้นนะครับ แต่ว่าถามว่าเล่น พับ จี ได้ไหมเล่น อาร์ โอ วี ได้ไหมเล่นได้นะครับมาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ส่วนตัวผมมองว่าในการชาร์จใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวแบตเตอรี่ความจุสูงประมาณนี้ มันสามารถใช้งานได้ หนึ่ง วันสบายๆ หรือถ้าเกิดแบบว่าเป็นแท็บเล็ตนะเนาะ บางที สอง วันใช้ สอง วันชาร์จ หนึ่ง ครั้งก็ยังพอไหวนะครับ ส่วนการชาร์จไฟใช้เวลาเกือบๆ สาม ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นแท็บเล็ต Android นะครับ ซึ่งแท็บเล็ต Android เนี่ยมันค่อนข้างเปิดกว้างอยู่แล้วนะ ในการต่อคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ต่อเมาส์ก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดได้ เพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างจากตัว Tab เอส หก ตรงที่มันไม่มี pin เฉพาะสำหรับในการต่อพวกสมาร์ทคีย์บอร์ด เพราะฉะนั้นตัวนี้ทำงานร่วมกับคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธได้นะ แต่ว่าคุณต้องไปหาที่วางเอาเองนะ อาจจะซื้อตัวตัวเคสของเขาที่เป็นฝาปิดมาสามารถพับให้ตัวเครื่องมันตั้งได้ แล้วก็คีย์บอร์ดแยก พิมพ์งานได้เหมือนกันนะครับ ก็ delay ค่อนข้างน้อยนะในการใช้งานกับคีย์บอร์ดบลูทูธนะ หรือว่าจะไปต่อเมาส์ก็จะให้ feel ที่ใกล้เคียงกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มากขึ้น เพราะว่าเราสามารถใช้เมาส์เป็น cursor จิ้มในแอปต่างๆได้นะครับ มาถึงเรื่องกล้องถ่ายภาพนะครับของ Samsung Galaxy Tab S หก Lite นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องมาตรฐานแท็บเล็ตเลยนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลัง แปด ล้านนะครับ ในโหมดภาพถ่ายกล้องหลังค่อนข้างมีน้อยนะ มีแค่โหมด Live Focus หรือว่าตัวโหมดหน้าชัดหลังลายของ Samsung นะครับ ส่วนการซูม การซูมแบบ basic เลยคือ สอง เท่า digital zoom แล้วก็ซูมได้สุดๆที่ สี่ เท่า หรือว่าการซูม สี่ เท่าเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าคุณภาพของรูปถ่ายจะ drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ จะมี noise อะไรค่อนนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ส่วนตัวกล้องหน้านะครับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มีโหมด Live Focus มาให้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์ติดมาให้อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ตัว S Pen ของ Tab เอส หก Lite ไม่สามารถใช้ในการกดเพื่อให้มันแบบเป็นตัวชัตเตอร์ได้นะครับ มันไม่สามารถทำได้เหมือนอย่างพวก Galaxy Note สิบ Plus นะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดหนึ่งของ S Pen ในรุ่นนี้ด้วย ภาพรวมนะครับของ Samsung Galaxy Tab S หก Lite เครื่องนี้นะมันเหมาะกับคนที่หนึ่งเลยนะครับอยากได้แท็บเล็ตราคาไม่แพงมากแต่มี ปากกาในตัวเพราะต้องการเอามาจดเอามาอะไรนะครับตัวนี้มันจะดูค่อนข้างตอบโจทย์นะส่วนตัวคู่แข่งของมันเองเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างเช่น MatePad นะครับ MatePad ของทาง Huawei หรือจะเป็น iPad ตัวล่างสุดของทาง Apple เขานะครับตัวนี้จุดเด่นของมันก็อย่างที่บอกไปนะฮะมันมาพร้อมกับปากกาในตัวเลยถ้าเทียบกับการซื้อ iPad เนี่ย iPad เนี่ยราคาอาจจะพอๆกับเจ้า Tab เอส หก Lite เครื่องนี้แต่ iPad คุณต้องไปซื้อ Apple Pencil เพิ่มอีกประมาณ สามพัน กว่าบาทซึ่งอันเนี้ยมันจบแล้วไงตัวเครื่องกับ ตัวปากกาเพราะฉะนั้นในการในจุดแข็งของเขาเนี่ยก็คือการอยากได้แท็บเล็ตที่มีปากกาไว้สำหรับจดสำหรับวาดภาพตัวนี้ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของความบันเทิงถือว่าใช้ได้กับหน้าจอตัว ที เอฟ ที แอล ซี ดี ในการดูหนังดูภาพยนตร์นะครับตัวนี้ดู Netflix ได้ที่ Full เอช ดี ด้วยนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับแพ็กเกจนะส่วนการดู YouTube ดูได้เต็มความละเอียดเลย Full เอช ดี สบายๆนะครับตัวหน้าจอเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนของ Samsung ที่เป็นรุ่นมาตรฐานของเขาที่เป็นจอ AMOLED เนี่ยตัวนี้สีมันจะ drop ลงมานิดนึงส่วนเรื่องของมุมมองภาพนะครับจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ตัวนี้ผมมองว่ามุมมองภาพก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับในการใช้งานถือว่าโอเคเลยส่วนเรื่องการตอบสนองของปากกาผมว่ามันก็ตอบสนองได้ดีตามมาตรฐานของทาง S Pen นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วนะครับย้ำราคาอีกทีหนึ่งสำหรับ Tab S หก Lite มีด้วยกันสองเวอร์ชันย่อยก็คือตัวนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับก็เชื่อมต่อ Wi-Fi อย่างเดียวส่วนอีกรุ่นหนึ่งราคาจะแพงขึ้นมาหน่อย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้จะรองรับ สี่ จี แอล ที อี ด้วยนะครับมันเลยทำให้ตัวตัวที่เป็น Cellular สี่ จี เนี่ยนะครับสามารถใช้งานนอกบ้านได้โดยที่ไม่ต้องรอ Wi-Fi เพราะว่ามันเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากทางซิมการ์ดนั่นเองนะครับถามว่าซื้อรุ่นไหนดีระหว่าง Wi-Fi หรือว่า สี่ จี ขึ้นอยู่กับการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับถ้าต้องการซื้อมาใช้งานนอกบ้านเป็นหลักผมแนะนำว่าเพิ่มเงินไปซื้อตัวที่เป็น สี่ จี จะทำงานได้สะดวกกว่านะครับไม่ต้องมาคอยเปิด hotspot จากมือถือแชร์ไปแชร์มานะครับมันสามารถเล่นเน็ตได้ด้วยตัวมันเองเลยแต่ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานที่บ้านที่ออฟฟิศเป็นหลักนะครับนั้นหยิบขึ้นมาเมื่อเรานั่งอยู่ในที่ที่มี Wi-Fi อยู่แล้วซื้อแค่ตัว Wi-Fi ก็เพียงพอครับประหยัดเงินไปได้ตั้ง สามพัน บาทเลยนะสำหรับใครที่สงสัยประเด็นอะไรเกี่ยวกับ Samsung Galaxy Tab S หก Lite นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจะไปไล่ตอบให้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ